เอาแล้วครับผมก็สวัสดีคนดู
Get ready. Minions will be deployed.
และผู้ติดตามทุกๆคนด้วยนะครับ อันนี้ผมมาเล่นตัวละคร QI นะครับ เพราะว่า GM เขาแจกฟรีนะครับ แจกฟรียกเซิร์ฟนะฮะ แจกได้1อาทิตย์แล้ว แต่ผมเพิ่งมีเวลามาทำคลิปให้ดู
Family first.
นะครับ เพราะว่ามัวแต่ทำงานนะครับ เลยเลิกดึกด้วยแหละเลยนะครับ เลยไม่ได้ตัดคลิปสักทีนะครับ ตอนนี้ก็มาตัดนะครับ ลงอาทิตย์ คลิปละครั้งนะครับ อาทิตย์ละครั้งนะ
I don't care for fame, but right now I need it to feed my family.
ครับ เขาแจกฟรี นะตัวเนี้ย มาดิมาดิมาดิดู skill 2จะต่อยรัวตุบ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 เลยนะครับ ผมก็เล่นไม่เป็นนะตัวเนี้ย แค่มาเล่นว่าแค่มาบอกว่า GM เขาแจกฟรีนะครับ แจกฟรียกเซิร์ฟนะครับ จะมีให้เลือกแต่ผมมีทุกตัวแล้วไง ผมไม่มี IQ ตัวเดียว นะครับ ผมก็เลยเลือก IQ มา QI ผมก็เลยเลือก QI มานะครับ
I must carry on
ช่วงนี้ไม่ค่อย ได้ลงคลิปเลยนะครับ
my ancestors' legacy.
ก็ <laughs> ดูคลิปเก่าๆไปก่อนนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยได้ว่างเลยนะครับ มาดิต่อยกูต่อยอ่ะ
Sometimes a fight
An enemy has been defeated.
beats an argument.
ต่อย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 เฮ้ยลิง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  มากี่ตัวแล้วเนี่ย3ตัวนะครับ ผมโดนวะ ต่อยต่อยต่อยพุ่งไปข้างหน้างัดเฮ้ย QI เขาจะตาย
Enemy has been defeated.
QI มันจะตายอยู่แล้วนะ
You have been defeated.
มาเคลียร์คีปเลนบนนะครับ
Sometimes
เฮ้ย
life
มาดิ งัดไปทีตี ตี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 ผมเล่นไม่ค่อยเป็นนะ มาดิ มาดิงัดไปทีนึงเอาหนีหนีหนีเอาวาร์ปโชว์วาร์ปโชว์ วาร์ปเคียนไปทีหนึ่ง ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ คอมเมนต์กันอย่างสุภาพด้วยนะครับผม ดูคลิปให้จบนะครับ
Family first.
เฮ้ย โอ้โห ฟาเรนหนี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  งัดไปทีโอ้โหปล่อยอันติเลยเหรอ ปล่อยอันติอุ้ยโอ้โหฟาเรนมา แบทแมนมา เฮ้ยต้องเอาให้ได้แล้วมั้งโอ้โหเปิดรองเท้าหนีเลยนะ ผมเล่นไม่ค่อยเป็นวะผมยังไม่รู้เรื่องเลยว่าอันติมันใช้ยังไงนะ
Fame, but right now I need it to feed my family.
หัดเล่นไป ก่อนนะครับ
An enemy has been defeated. Double kill.
I must carry on
กลับ บ้านเติมเลือดนะครับเลือดเราน้อย
my ancestors' legacy.
เสียงไม่ได้หรอกเพราะเขามีลิงนะครับ มาเลกลางครับ ลิงวะ โอ้โหได้2ตัวดันไปเข้าป้อมไปฮัลโหล ตายเฉย
An enemy has been defeated.
และตายเฉยนะครับ
You have defeated an enemy.
Sometimes a fight beats an argument.
ผมเล่นไม่ค่อยเป็นนะผมแค่ว่าบอกว่าเขาแจกฟรีนะครับแต่ skin เขาไม่ได้แจกฟรีนะเพราะว่าผมมีเป็นวันอยู่นะครับผมก็เลยเปิดใช้เพื่อที่จะทำคลิปให้ดูนะครับ
I don't care for fame, but right now I need it to feed my family.
แบทแมน มันขา ป้อมเลยเหรอ skill 2จะไม่มีผลกับป้อมนะนะครับเฮ้ย ดันไป
An ally has been defeated.
Family.
ผมต้องอยู่ดูบนนะครับ
Sometimes a fight beats an argument.
An ally has been defeated. Onslaught.
I don't care for fame, but right now I need it to feed my family.
อยู่ไหนเอ้ยนี่ไง เฮ้ยแรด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  สองตัวผมไม่กล้าสู้ว่ะ
An ally has been defeated.
Family first.
Charge! An enemy has been defeated.
มาดิ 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 ช่วยหน่อย ช่วยหน่อย กูไม่ไหวแล้ว ช่วยหน่อย แตกไป ให้ยาเตะได้คิวนะครับ ส่วนเรายังได้คิว1อยู่เลยนะครับตาย3แล้วนะฮะ
Family first.
assist ก็3นะ ถือว่าสกอร์สวยอยู่นะครับ
An enemy has been defeated.
Sometimes a fight
Legendary!
beats an argument.
An enemy has been defeated.
มากลางนะครับ เอาลิงตายฮัลโหลเฮ้ยตาย4เลยนะ
Sometimes life is difficult.
เอาป้อมครับเอาป้อมเอาป้อม ตุ๋ยป้อม
Your team has destroyed a tower.
skill ไม่มีผลกับป้อมมันสักนิดนะครับตัว QI เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย พลาดผมพลาด รอด
Kratos has been defeated.
I don't care for fame, but right now I need it to feed
รอดนะครับ
Legendary!
my family.
เฮ้ยลิง ต่อยก็ลิงแตกไป
Have defeated an enemy.
pro player เริ่มมาแล้วเริ่มเล่นเป็นแล้วไงนะครับ
An ally has been defeated.
แบทแมนกูตาย
Family first.
เคคีฟนะครับจะได้ดันเลนสูงๆจะได้รีบจบนะ
Legendary! Double kill!
Sometimes a fight beats an argument.
เบื่อ carry จริงๆโหลิง งัดไปทีต่อย
An enemy has been defeated.
แตก ฟาเลน แตก
Legendary!
carry 2ตัวนะทีมผมอะ รอดก็แปลก
An enemy has been defeated. Shut down!
เหมือนจะจบได้นะเกมเนี้ย
Double kill! Your team has destroyed a
I must
จบต้อง
tower.
carry on
จบให้ได้มาดิ
my ancestors' legacy.
เอา เพื่อไอ้สัตว์ มึงจะจบก็ได้แต่มึงแยกกันดันนะฮัลโหล ก็เบิ่งติใส่มึงก่อนเลยวะ เฮ้ยอันนี้กูพลาด ป้อมยิงผมตายงัดต่อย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  อันติหนีหนีหนีไม่ไหวแล้วครับคนเดียวไม่ไหว มึงควรจะจบกันตั้งนานแล้วแต่มึงไม่จบกัน
Clear minions in Dragon Lane.
An enemy has been defeated.
Sometimes a fight beats an argument.
มา งัดไปจริง เฮ้ย ต่อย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 มาดิใครแรงกว่ากันมาดิ เด็ดดันไป แตก ขาป้อมไป ไปตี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 ถอยก่อนวะ ป้อมอ่ะป้อมอ่ะตีป้อมดิตีป้อมตีป้อมตีป้อมกูพีที่เพื่อป้อม ตีป้อมตีป้อมโอ้โหเลือด
An enemy has been defeated.
จะเอาป้อมได้เปล่าจะเอาป้อมได้เปล่า ไปจบได้เปล่าเฮ้ยมันตายห้ามันจบได้อยู่แล้วนะครับ นาทีระทึกจบแล้วนะครับ นึกว่าจะจบไม่ได้นะครับเอาล่ะถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ นะครับมานานหน่อยแต่มาแน่นะครับ ไปแล้วบ๊ายบายครับอาบน้ำแต่งตัวทำงาน